คณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ได้ตรวจรับงานจ้างถูกต้องเป็นไปตามข้อกำหนดในสัญญาจ้าง แต่ปรากฏว่างานก่อสร้างนั้นไม่สามารถใช้งานได้ คณะกรรมการตรวจงานจ้างจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ105/2566 มาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของการตรวจรับงานจ้างก่อสร้าง ซึ่งเขาตรวจรับเป็นไปตามข้อกำหนดในสัญญานะครับ แต่ปรากฏว่างานก่อสร้างนั้นไม่สามารถใช้การได้ อาจจะต้องรับผิดชอบหรือไม่นะครับ ในรายละเอียดนะครับ ในประเด็นปัญหาเนี่ยก็คือว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ได้ทำสัญญาจ้างปรับปรุงสะพานเชื่อมระหว่างเกาะเข้าเมือง โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซึ่งมีข้อกำหนดให้สร้างทางเบี่ยงเพื่อใช้สัญจรระหว่างดำเนินการนะครับ ต่อมาเนี่ยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินพบว่างานทางเบี่ยงไม่ได้ใช้ประโยชน์ เนื่องจากทางเบี่ยงควรต้องสร้างพร้อมกับ หรือหลังจากรื้อสะพานเก่าด้านทิศเหนือ แต่ได้ก่อสร้างหลังจากที่คณะกรรมการตรวจการจ้างไม่ตรวจรับงานงวดแรก เพราะไม่มีทางเบี่ยง และได้มาตรวจรับในภายหลังที่มีการสร้างทางเบี่ยงแล้วเสร็จ ซึ่งก่อนหน้าประชาชนได้ใช้สะพานเดิมด้านทิศใต้ที่ยังไม่รื้อถอนในการสัญจร และเมื่อรื้อสะพานด้านทิศใต้ก็ใช้สะพานด้านทิศเหนือที่สร้างใหม่ โดยไม่ได้ใช้ทางเบี่ยง เพราะว่าสร้างล่าช้าและก็เป็นทางตัน ก็คือมีเสาไฟฟ้ากีดขวาง อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีในฐานะกรรมการตรวจการจ้างรับผิดทางละเมิดนะครับ ตรงนี้อธิบดีกรมส่งเสริมมองว่าเป็นความผิดของคณะกรรมการตรวจรับงานจ้างนะครับ ทีนี้ศาลพิพากษาศาลวินิจฉัยอย่างไรนะครับศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยนะครับว่าเมื่อผู้รับจ้างเนี่ยส่งมอบงานในงวดที่ 1 โดยที่ไม่ได้ก่อสร้างทางเบี่ยงนะครับ ผู้รับจ้างส่งมอบงานไม่ได้สร้างทางเบี่ยงในงวดที่ 1 ผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ตรวจรับงานจ้างเนี่ยก็ได้รายงานให้นายกอบต.ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้ทราบปัญหาแล้ว โดยนายกอบต.ได้มีหนังสือแจ้งผู้รับจ้างให้ก่อสร้างทางเบี่ยงให้แล้วเสร็จ จึงถือว่า ได้แสดงเจตนาให้ผู้รับจ้างก่อสร้างทางเบี่ยงให้เป็นไปตามสัญญานะครับ ต่อมาเนี่ยผู้รับจ้างได้ส่งมอบงานอีกครั้ง แต่ทางเบี่ยงใช้งานไม่ได้เพราะมีบ้านเรือนและเสาไฟฟ้ากีดขวางอยู่ นายกอบต.ยังคงมีหนังสือแจ้งผู้รับจ้างให้ดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบงานอีกนะครับ กระทั่งมีการแก้ไขและส่งมอบงานอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เนี่ยผู้ฟ้องคดี ก็คือคณะกรรมการตรวจรับการจ้างเนี่ย ได้ตรวจสอบนะครับได้ตรวจรับงานทางเบี่ยง เนื่องจากว่าเป็นไปตามข้อกำหนดในสัญญานะครับตรวจรับเพราะเป็นไปตามข้อกำหนดซึ่งกำหนดรายละเอียดขั้นตอนการก่อสร้างว่า ผู้รับจ้างจะทำการรื้อสะพานเดิมที่ชำรุดโดยใช้แรงงานเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพ จากนั้นจะทำทางเบี่ยงเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้สะดวกขณะทำงานก่อสร้างตรงนี้นะครับ คณะกรรมการก็ได้ตรวจรับนะครับ ทีนี้เมื่อผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้าง เป็นไปตาม ข้อกำหนดในสัญญา คณะกรรมการตรวจการจ้างจึงมีหน้าที่เพียง ตรวจงานจ้างให้เป็นไปตามแบบรูปรายละเอียดนะครับแบบรูปรายการละเอียดและข้อกำหนดในสัญญาจ้างเท่านั้น แม้ว่านายกอบต.จะอ้างว่าผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ตรวจรับเนี่ยมีหน้าที่ตามข้อ18 48 วงเล็บ 2 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการพัสดุขององค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2538 ก็คือปัจจุบันก็คือในข้อ 176 วงเล็บ 4 ของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ในการที่จะสั่งเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือตัดทอนงานจ้างนั้นศาลเห็นว่าไม่อาจรับฟังได้ เนื่องจากการสั่งดังกล่าวจะต้องเป็นกรณีที่มีข้อสงสัย หรือเห็นว่าตามหลักวิชาการไม่น่าจะเป็นไปได้ จึงให้สั่งแก้ไขได้ตามที่เห็นสมควรและตามหลักวิชาการช่าง เพื่อให้เป็นไปตามที่กำหนดในสัญญา ซึ่งการสร้างทางเบี่ยงนี้เนี่ยไม่ได้มีกรณีเช่นว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อทางเบี่ยงซึ่งตรวจรับเป็นไปตามที่กำหนดในสัญญา การที่จะไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือใช้ประโยชน์ไม่ได้หรือไม่ นะครับการตรวจรับเป็นไปตามสัญญาการที่จะใช้ประโยชน์หรือไม่ได้ใช้เนี่ย จึงอยู่นอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจการจ้างนะครับ กรณีจึงไม่ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เพราะฉะนั้นศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นที่ให้เพิกถอนคำสั่งพิพาท ก็คือสรุปได้ว่าคณะกรรมการ ตรวจการจ้างนั้นมีหน้าที่ตรวจรับงานหรือสั่งให้แก้ไขหรือตัดทอนงานเพื่อให้เป็นไปตามแบบรูปรายการละเอียดและข้อกำหนดในสัญญาจ้าง ส่วนการแก้ไขข้อกำหนดในสัญญาเป็นอำนาจของผู้ว่าจ้างนะครับ ซึ่งกรณีพิพาทนี้เนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้รับทราบรายงานปัญหาแล้ว แต่ยังคงแจ้งให้ผู้ว่าจ้างดำเนินการสร้างทางเบี่ยงต่อไป ก็ย่อมถือว่ามีเจตนาให้สร้างทางเบี่ยงให้เป็นไปตามข้อกำหนดในสัญญาจ้าง เมื่อทางเบี่ยงไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงไม่ใช่ความผิดของคณะกรรมการ ตรวจการจ้างแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้น คณะกรรมการตรวจการจ้างมีหน้าที่ตรวจรับงาน หรือสั่งแก้ไขตัดทอนงานให้เป็นไปตามแบบรูปรายการละเอียดและข้อกำหนดในสัญญาจ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเขา ตรวจรับตรงนี้แล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ ของผู้ตรวจรับงานจ้าง นะครับ